สวัสดีผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องล้านวลีร่าย คำเตือน เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆ ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำเด็กและเยาวชนอย่างใกล้ชิด อีกทั้งเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ห้ามไม่ให้ผู้ใดละเมิดลิขสิทธิ์ ทำซ้ำ ดัดแปลง ลอกเลียนแบบ หรือนำส่วนใดส่วนหนึ่งไปใช้ โดยไม่ได้รับอนุญาต หากฝ่าฝืนมีโทษตามกฎหมาย คำเตือนอีกครั้ง นี่เป็นการสปอยเนื้อหานิยาย 80% ในส่วนท้ายเรื่องนั้นสามารถติดตามอ่านได้บนเว็บไซต์ สำหรับผู้ที่สนับสนุนอีบุ๊กจะได้รับตอนพิเศษต่อท้ายไปด้วย หากสนใจรับชมรับฟังกันต่อได้เลยค่ะ สปอย กรุ่นไอรักคู่หมายร้าย ผู้เขียนล้านวลีร่าย บทนำ ความรักต่างพันภพ กล่าวกันว่าความรักนั้นเป็นเส้นใยความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนที่สุด มันเปลี่ยนคนดีๆผู้หนึ่งให้กลายเป็นคนแปลกประหลาดไปได้ภายในชั่วพริบตา ทว่าความสัมพันธ์เช่นนี้กลับมีแต่คนใฝ่หา ไม่ใช่เพียงแค่คนเท่านั้น แม้กระทั่งเหล่ามารหรือปีศาจที่ขึ้นชื่อว่าร้ายกาจเอง ในบางครั้งยังมีมุมเพ้อฝันถึงความรัก ดังเช่นนารีบุปผา ซึ่งได้มีสัญญาหมายมั่นกับมนุษย์ธรรมดาผู้หนึ่ง ภายใต้การเห็นชอบของทั้งฮ่องเต้แดนมนุษย์ และเทียนจินผู้สูงส่ง การหมายมั่นนี้ควรดำเนินไปเป็นธรรมเนียมเพื่อรักษาความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองภพภูมิ อีกทั้งเพื่อกระชับมิตรให้คนและปีศาจได้อยู่ร่วมกันอย่างใกล้ชิดสงบสุข ลดรอยบาดหมาง ลดการเข้าใจผิด และลดระยะห่าง จากที่ก่อนหน้านี้มีแต่เรื่องงมงายมาพร้อมความเชื่อที่ไม่อาจจับต้องได้ ฝ่าบาทจึงเปิดภพภูมิให้ประชากรสองแดนได้เห็นกันและกันอย่างแท้จริง จากนั้นการนับถือว่าปีศาจช่างทรงอำนาจ ลี้ลับ สูงส่ง และมากฤทธิเดชก็หายไป หลงเหลือเพียงการจดจำว่าปีศาจตนใดมีความสามารถใดที่เป็นเอกลักษณ์ มนุษย์เองก็เลิกหวังพึ่งพาเพียงปีศาจในการดำเนินชีวิต ทว่ากลับมามุ่งเน้นพัฒนาทักษะของตนเองให้ดี พอจะเก่งกล้าสามารถเทียบเท่าเหล่าปีศาจได้ จนในยามนี้ มนุษย์บางคนก็แกร่งกล้ายิ่งกว่าปีศาจ ปีศาจเองก็อ่อนโยนขึ้น อยู่ร่วมกับมนุษย์ได้เป็นอย่างดี กระนั้นก็ยังมีมนุษย์บางคนที่ไม่คิดว่าตนเองจะอยู่ร่วมกับปีศาจได้ราบรื่น นั่นก็คือใต้เท้ากู้หยวนหลี่ หนึ่งในมนุษย์ตัวแทนซึ่งได้เป็นคู่หมายกับนารีแห่งบุปผา การสมรสของเขามีผลต่อทั้งตระกูลและหน้าที่การงานของตนเอง โดยใต้เท้ากู้นั้นกำลังจะเข้ารับตำแหน่งผู้พิพากษาด้านกฎหมายคู่ครอง ดังนั้นสถานะการสมรสของเขาจึงมีความสำคัญ เดิมทีมารดาของเขา นายหญิงฟางเหมยหลินหมายใจจะให้บุตรชายตนแต่งงานกับบุตรีของเพื่อนสนิทซึ่งจ้องกันมาตั้งแต่เยาว์วัย ทว่าฝ่าบาทกลับเลือกหยวนหลี่ของนางเป็นหนึ่งในบุรุษที่ต้องแต่งงานกับปีศาจเพื่อเชื่อมสัมพันธ์จนได้ กระนั้นในสัญญาก็ไม่ได้บีบบังคับขนาดนั้น หากมนุษย์คนใดไม่อาจเข้ากันได้กับปีศาจผู้เป็นคู่หมาย ทั้งสองย่อมตกลงแยกทางกันได้ทุกเมื่อโดยไร้ความผิด ดังนั้นหยวนหลี่จึงพยายามคิดหาหนทางมาตลอดตั้งแต่ลืมตา จนกระทั่งตอนนี้ที่กำลังแต่งตัวเพื่อจะออกไปพบนารีบุปผาตามนัดหมาย เขาก็ยังไม่เลิกคิดหาวิธีว่าทำเช่นไร เขาจึงจะรอดจากเงื้อมือนางไปได้ ทำอย่างไรนางจึงจะไม่ชอบเขามากๆจนเอ่ยปากปฏิเสธการสมรส ใช่ว่าเขาจะรังเกียจนางตั้งแต่ยังไม่เห็นหน้า แต่เขาเองก็พรั่นพรึงในข่าวลือเกี่ยวกับตัวนางมากจริงๆ กล่าวกันว่านารีบุปผานั้นมักจะอ่อนหวาน ทว่านารีบุปผาผู้เป็นคู่หมายของเขานั้น กลับมีความอ่อนหวานอย่างพิสดารเกินกว่าจะน่าวางใจ มิเช่นนั้น นางจะเป็นที่เล่าลือภายใต้ฉายาว่า นารีบุปผาโลหิตได้อย่างไรกัน นายน้อย ขอให้โชคเลือด เอ้ย โชคดีมีช่วย เอ้ย มีชัยเจ้าค่ะ มีชัยอันใด เจ้าเห็นว่าข้ากำลังจะไปสู้รบปรบมือกับคู่หมายอย่างนั้นหรือ สีหน้านายน้อย บ่งบอกเช่นนั้นชัดเจนเลยเจ้าค่ะ หากคู่หมายเห็นท่านทำหน้าเช่นนี้ นางจะไม่พอใจจนฉีกถึงร่างของนายน้อยเลยหรือไม่ขอรับ ก่อนที่ข้าอาจจะโดนนางฉีกถึงร่าง ข้าคงได้ฉีกถึงปากอัปมงคลของเจ้าเสียก่อน หยวนหลี่ว่าใส่อากวงบ่าวรับใช้ชายคนสนิทเข้าให้เสียได้ ทำเอารุ่ยรุ่ยสาวใช้คนสนิทของหยวนหลี่พลอยหน้าเสียตามกันไป ตอนนี้ในใจทั้งสามคนสั่นไหวราวกับกำลังถูกแขวนอยู่บนเชือกเส้นบางอันวางพาดผ่านหุบเหวลึกแสนดำมืด ขืนชะตาขาดร่วงลงไปแล้ว คงได้ตายกันหมดทั้งนายและบ่าว การสมรสในครั้งนี้ก็เป็นเช่นนี้ หากทั้งสองคนเข้ากันได้ดีก็แล้วไป แต่หากมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งขอถอนตัว หวังว่าอีกฝ่ายจะไม่ถือสาเอาความกันจนเกิดผลกระทบใหญ่หลวงขึ้น
กรุ่นไอรักคู่หมายร้าย จัดจำหน่ายรูปแบบอีบุ๊กบน mebmarket.com แล้วนะคะ สามารถทดลองอ่านได้บนเว็บไซต์ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วย แล้วพบกันได้ใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ